สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับมาทบทวนวิธีการใช้งานบอร์ดรีเลย์ สี่ Channel นะครับ ซึ่งบอร์ดแต่ละตัวนะครับ ทุกบอร์ดนะครับที่ผมก่อนจะส่งนะครับ ผมจะลงโค้ดให้เป็นแบบคล้ายๆกันนะครับ ทุกทุกบอร์ดนะครับ ก็คือลงโค้ดที่สามารถ control อุปกรณ์เนี่ยผ่านรีเลย์ทั้ง สี่ ตัวด้วยมือถือนะครับ ทุกทุกตัวนะครับ ก็วิธีการใช้งานจะคล้ายๆกันนะครับ จะต่างกันแค่ตอนที่สแกน คิว อาร์ Code นะครับของแต่ละโปรเจกต์โปรเจกต์ของแต่ละบอร์ดเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็ตัวนี้นะครับวันนี้ผมจะมาลองใช้ตัวนี้ให้ดูนะครับ พอดีกำลังจะส่งงานนะครับ ก็เลยจะลอง test ไปในตัวเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราต้องหาแหล่งจ่ายไฟมาให้กับตัวบอร์ดนะครับ ซึ่งบอร์ดตัวนี้กับบอร์ดตัวนี้นะครับ จะใช้แหล่งจ่ายลักษณะนี้นะครับ ก็คือถ้าใครมีไฟบ้านนะครับ ใช้ไฟบ้านก็ต่อเข้ากับ สองขั้วนี้นะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้วก็ถ้าใครมีแหล่งจ่ายที่เป็น ดี ซี นะครับ พวกโซลาร์เซลล์แบตเตอรี่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ใช้ช่องนี้นะครับ ข้างบนตรงนี้ เจ็ดถึงสามสิบ โวลต์นะครับ ถ้าใครใช้โซลาร์เซลล์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สิบสอง โวลต์ อย่างเงี้ยก็สามารถใช้งานได้นะครับ ไฟบวกเข้าตรงนี้ ไฟลบเข้าตรงกลางนะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็น ห้า โวลต์เท่านั้นนะครับ เป็นช่อง ห้า โวลต์ แล้วก็ ground ตรงกลางเหมือนกันนะครับ อันนี้คือการจ่ายไฟให้บอร์ดทั้งสองบอร์ดนี้นะ ส่วนบอร์ดนี้นะครับ จะใช้บวกลบ ห้า โวลต์เท่านั้นนะครับ ไม่สามารถใช้ สิบสอง โวลต์ได้นะครับ ถ้าจะใช้ สิบสอง โวลต์เราต้องมีตัว step down นะครับ แปลงจาก สิบสอง มาเป็น ห้า โวลต์ก่อนที่จะจ่ายเข้าบอร์ดนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นะครับ เป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แปลงจาก เอ ซี เป็น ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ ผมก็จะต่อขั้วเข้าไปเลยนะครับ บวกลบข้างบนตรงนี้นะครับ ตรงที่มีแถบ ตรงที่มีแถบจะเป็นบวกนะครับ ไฟบวก ไม่ขันออกเลยนะครับต้องขันออกก่อนนะครับ ค่อยเสียบสายเข้าไปแน่ใจว่าบวกลบถูกต้องนะครับ ก็ตัวนี้ก็เสียบปลั๊กได้เลยนะครับ พอเสียบปลั๊กนะครับไฟ power มันจะติดตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับมาดูที่หน้าแอปเนาะ มันจะไม่ชัดอ่ะ ก็ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชัน Blynk นะครับ B L Y N K นะครับถ้าใครยังไม่มีแอปนะครับตัว Android เนี่ยก็ยังสามารถลงได้อยู่นะครับแต่ว่าตัวที่เป็น iOS นะครับก็ จะลงแอปตัวนี้ไม่ได้นะครับยังหาวิธีลงไม่ได้เนาะ ก็เข้ามาที่หน้าแอปนะครับ ตัวนี้ผม จะให้ user แล้วก็ password ไปให้นะครับให้แจ้งเมลมาให้ที่ผมนะครับแล้วก็ทำการกดล็อกอินได้เลยนะครับจากนั้นใส่เมลแล้วก็ใส่ password ของตัวเองนะครับ ตรงนี้จุดข้างล่างนะครับจุดข้างล่างตรงนี้ต้องใส่ ใส่เลข นี่ครับผมปิดไว้นะครับ ก็คือต้องใส่เลขเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นเลขเซิร์ฟเวอร์ที่ผมให้ไปนะครับ ใส่ตรงที่ผมปิดไว้ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับเป็นเลข มันจะมีตัวเลขนะครับก็ใส่ หนึ่ง เก้า สอง จุด หนึ่ง หก แปด จุด x จุด x อะไรประมาณนี้นะครับก็ใส่เข้าไป จากนั้นก็กดโอเคได้เลยนะครับ อันนี้ผมใส่ password นะครับ จากนั้นก็กดล็อกอินนะครับ พอล็อกอินเข้ามาเนี่ยใครที่ใช้ครั้งแรกนะครับมันจะไม่มีหน้าแบบนี้นะครับ มันจะเป็น new project อย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้กด ที่ คิว อาร์ code นะครับ กดที่รูป คิว อาร์ code เนี่ยอย่างนี้นะครับมันจะขึ้นกล้องให้นะครับแล้วผมผมจะส่ง คิว อาร์ code ให้นะครับให้สแกน คิว อาร์ code ตัวนั้น นะครับพอสแกน คิว อาร์ code เสร็จแล้วนะครับมันจะ เข้ามาเป็นโปรเจกต์แบบนี้นะครับจะมีปุ่มที่เอาไว้ควบคุมรีเลย์แต่ละตัวแล้วก็มีตัว timer นะครับที่เอาไว้ตั้งเวลาให้รีเลย์ ให้รีเลย์นะครับ จากนั้นนะครับให้เรา มาที่เครื่องหมาย รูปน็อตตรงนี้นะครับรูปน็อต เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับเป็น token auth token ตรงนี้ ก็อันดับแรกให้ผมผมจะส่งอีเมลไปกดส่งอีเมลก่อนนะครับ ให้เรา กดส่งอีเมลแล้วก็ถ้าใครสะดวกก็ไป Copy Token จากอีเมลมานะครับแต่ตอนนี้นะครับผมจะทำการ Copy เอานะครับก็คือกด Copy all นะครับมันจะขึ้นว่า Copy แล้วนะครับ พอกด Copy all เสร็จผมออกจากแอปไปก่อนนะครับ ออกจากแอปไปก่อนผมจะเข้ามาที่ ไลน์ นะครับเข้ามาที่ ไลน์ แล้วก็มาที่ Keep Memo นะครับ Keep Memory ตรงนี้นะครับ ผมจะวาง วางโทเค็นไว้นะครับ ที่ผมกด Copy มาเมื่อสักครู่นะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆนะครับ มันจะมี IoT สี่ ซี เอช เท่ากับขึ้นมาด้วยนะครับ ให้เราลบออกนะครับ ให้เหลือแค่ตัวอักษรหลังเท่ากับเท่านั้นนะครับ นี่ผมลบออกนะครับ ปึ้ม แล้วก็กดส่งไป จากนั้นกด Copy ไว้นะครับ ก็คือ Copy โทเค็นเราเอาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นมาที่ Wi-Fi ของเครื่องนะครับ ตัว Wi-Fi ของผม ใช้อย่างนี้วิธีการนะครับ วิธีการที่จะเราจะไปเชื่อม Wi-Fi เหมือนเราไปเชื่อม Wi-Fi ร้านกาแฟ วิธีไปเชื่อม Wi-Fi ที่บ้านเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนกัน ตัวนี้มันจะขึ้นตัว Wi-Fi ที่ชื่อว่า บอร์ด Relay อี เอส พี สามสิบสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็น อี เอส พี สามสิบสอง ตัวนี้ก็จะเป็น อี เอส พี สิบสอง เอฟ นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น NodeMCU นะครับ แล้วแต่บอร์ดว่าชื่อมันจะชื่ออะไรนะครับ เราเจอ Wi-Fi ชื่ออะไรเราก็กดเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ชื่อนั้นนะครับ เบื้องต้นนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยเข้านะครับ มันจะให้ใส่ password ก่อนนะครับ ให้เราใส่คำว่า password นะครับ ก็คือ P A S S W O R D นะครับ มันก็จะเชื่อม Wi-Fi ตัวนั้นให้นะครับ คราวนี้ พอมันเชื่อมให้แล้วนะครับ มันจะเด้งมาหน้านี้อัตโนมัตินะครับ เป็น Wi-Fi Manager นะครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi นั่นเองนะครับ ถ้ามันไม่เด้งมาให้เราเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ ก็คือ Google Chrome นั่นเอง หรือว่า Firefox อะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าแนะนำ Google Chrome ดีกว่านะครับ ผมใช้แต่ Google Chrome นะครับ ในตัวมือถือเนาะ ก็พิมพ์ ไอ พี หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้เหมือนกันนะ จากนั้นให้เราทำการกดที่ Config Wi-Fi นะครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่มันจะขึ้นมา ตัวนี้สังเกตว่ามันจะมี Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ที่อยู่ข้างเคียงเราเอามาให้เราเลือกนะครับ เราก็เลือก Wi-Fi ที่เราจะใช้นะครับ จากนั้นก็ใส่ใส่ password Wi-Fi ตัวนั้นนะครับ อ่า อันนี้เป็น Wi-Fi บ้านผมนะครับ จะโชว์ password ดูก่อนก็ได้นะครับ เพื่อความชัวร์ว่า password เราถูกหรือเปล่า ก็กดติ๊กถูก แล้วก็ดู password นะครับ จากนั้นโทเค็นนะครับ จริงๆแล้วมันจะขึ้นคำว่า input Blynk token ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงช่องนะครับ ให้เราลบออกให้เป็นเป็นว่างๆนะครับ จากนั้นเราก็เอาโทเค็นของเรามาวางนะครับ เอาโทเค็นมาวางเสร็จ ให้เรากด save นะครับ พอกด save แล้วรอสักครู่นะครับ มันจะเด้งจากหน้านี้ออกอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้ามัน เชื่อม Wi-Fi ของบ้านเราได้อย่างนี้นะครับ มันจะออกไปอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้ว ให้เรานะครับ เข้ามาที่แอป หน้าแอปนะครับ จากนั้น ก็กดเครื่องหมายสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นจุดสีแดงๆตัวนี้แปลว่าบอร์ดเราพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ให้เราลองกด กด control ได้เลยนะครับ on off เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้เราก็สามารถ control รีเลย์ได้แล้วนะครับ ไปอยู่ที่ไหนเราที่อยู่ข้างนอกนะครับ เราก็สามารถควบคุมบอร์ดนี้ได้แล้วนะครับ เราก็เอารีเลย์เนี่ย ไปตัดต่อไฟตัดต่อสวิตช์อะไรต่างๆที่เราต้องการนะครับ ก็ควบคุมได้แล้วนะครับ ตัวนี้บอร์ดนะครับ ที่ให้ไปนะครับ ก็ แต่ละ บอร์ดนะครับ ก็จะราคาแตกต่างกันเนาะแต่ว่าตัวหน้าแอปก็จะเริ่มต้นที่ผมใส่โปรแกรมเข้าไปก็จะคล้ายๆกันนี้นะครับ ตัวนี้ หกร้อยเก้าสิบนะครับ ตัวนี้สามร้อยเก้าสิบอันนี้สี่ร้อยเก้าสิบนะครับ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่อุดหนุนนะครับ แล้วก็สั่งซื้อไปใช้นะครับ บอร์ดที่เป็นหกร้อยเก้าสิบตัวนี้นะครับ สามารถสั่งนะครับ สั่ง การทำงานที่ต้องการนะครับ อย่างบางคนอยากจะเอาไปแจ้งเตือนไฟดับด้วย แล้วก็ control ตัวรีเลย์ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีสวิตช์แยกนะครับ สวิตช์ภายนอกแยกต่างหากอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ สอบถามเข้ามาได้ก่อนนะครับ อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้งานเนาะอ่าลืมไปอย่างนึงนะครับ วิธีการรีเซ็ตนะครับ สมมุติว่าเราต้องการจะใช้บอร์ดตัวนี้ที่อื่นที่ไม่ใช่ Wi-Fi ตัวเดิม นะครับ เรา ต้องทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ ผมจะแถม jumper ไปให้ตัวหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วให้เราเอามาจัม ตรงนี้นะครับ ขา ground กับยี่สิบสามนะครับ ก็คือ คู่ล่างนี้นั่นเองนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้ ผม jumper แล้วนะครับ jumper เสร็จแล้ว ก็ให้ทำการกด reset หนึ่งครั้งนะครับ กด reset หนึ่งครั้งเนาะกดแล้วนะครับ ผมกดไปแล้วเมื่อกี้ แล้วก็รอสักครู่นะครับ รอสักครู่เหมือนเดิม รอสักครู่ก่อนนะครับ มันจะปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ที่ชื่อบอร์ดรีเลย์ของเรามาอีก มาใหม่นะครับ ก็คือ เหมือนเรารีเซ็ตตัว Wi-Fi มันนั่นเองนะครับ นี่ครับ มันก็จะขึ้นบอร์ดรีเลย์ ESP สามสิบสอง นะครับ พอกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปมันก็เข้ามาที่หน้า Wi-Fi Manager เหมือนเดิมนะครับ แต่อย่าลืมเอา jumper ออกนะครับ หลังจากที่เรารีเซ็ต Wi-Fi นะครับ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ก็เอาไปใส่คืน ตอนนี้มันเข้ามาที่หน้า Wi-Fi Manager แล้วเราก็ทำการกด Config Wi-Fi นะครับ เพื่อที่จะทำการเลือก Wi-Fi ที่เราต้องการที่จะเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้มันจะเป็นชื่อ Wi-Fi ที่เราอยู่ใกล้เคียงกับบอร์ดเราที่บอร์ดเราสามารถรับได้นะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ เอส เอส ไอ ดี ใส่ Password นะครับ แล้วก็ใส่โทเค็นโปรเจกต์ของเรานะครับ กด Save แล้วก็เข้าไปที่หน้าแอป มันก็จะสามารถใช้งานได้นี่นะครับ ตอนนี้จริงๆแล้วมันมันต้องเป็นเครื่องหมายจุดสีแดงนะครับ คือใช้งานไม่ได้นะครับ เนี่ย ถ้าผมกดไปมันก็ control ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เชื่อมกับตัวบอร์ดแล้วนะครับ บอร์ดเรา reset แล้วนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวบอร์ดการใช้งานตัวนี้ง่ายๆนะครับ ใครที่ต้องการนำไปโปรแกรมเองนะครับ ต้องมีตัวนี้นะครับ ต้องมีตัว ยู เอส บี to ที ที แอล ตัวนี้นะครับ ประมาณ ห้าสิบ บาทนะครับ เพื่อที่จะต่อเข้ากับบอร์ดทำการโปรแกรมผ่าน Arduino ไอ ดี อี นะครับ แล้วก็ใครที่จะใช้บอร์ดนี้นะครับ ไปใช้กับเกาะกับตู้กับอะไรเงี้ยครับ ตัวนี้มันจะมีเคสแบบนี้นะครับ เราก็สามารถนำมันเนี้ยไปใส่เคสนี้นะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ แล้วก็ครอบนะครับ ไปเกาะกับรางปีกนกใช้งานได้เลยนะครับ สวยงามเนาะ ก็โอเคนะครับสำหรับวิธีการใช้งานบอร์ดนะครับ ก็มีเท่านี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ ก็คอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณที่ซื้อซื้อของไปนะครับพอดีผมก็ทำไว้หลายบอร์ดนะครับ ซื้อมาหลายบอร์ด เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้นำไปลองใช้กันนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ